วันนี้เรามาอยู่กันที่ตะเคียนเตี้ยครับ ที่นี่เป็นแหล่งปลูกมะพร้าวที่ใหญ่ที่สุดในชลบุรี ชุมชนตะเคียนเตี้ยตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เป็นแหล่งที่ยังคงมีการปลูกมะพร้าวที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชลบุรี และก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ชมวิถีมะพร้าวที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งในชลบุรีเลยแหละครับ มาสวนมะพร้าวทั้งทีต้องห้ามพลาดไปชิมเมนูกาแฟมะพร้าว ที่บ้านสวนป่าสารสกะแหวว ที่มีการผสมผสานความเข้มของกาแฟ on top ด้วยกะทิสด เพิ่มความหอมหวานได้อย่างลงตัว โดยมีบาริสต้าชุมชน เป็นผู้รังสรรค์กาแฟทุกแก้ว ให้เราอย่างพิถีพิถัน ถ้าใครมาแล้วไม่ได้ลองทานเมนูนี้ ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับ หลังจิบกาแฟมะพร้าวท่ามกลางธรรมชาติเสร็จแล้ว เราก็ไปปั่นจักรยานท่องเที่ยวชมวิถีมะพร้าว เรียนรู้เรื่องมะพร้าวจากปราชญ์ชุมชนกันครับ บอกเลยครับว่าเห็นแล้วอดถ่ายรูปกลับไปเป็นที่ระลึกเอาไปอวดในโซเชียลไม่ได้เลยนะครับ สำหรับการเดินทางก็สามารถมาได้สะดวกมากเลยละครับ ใช้ได้ทั้งเส้นทางด่วนมอเตอร์เวย์หรือจะมาทางถนนสุขุมวิทก็ได้เช่นกันครับ ทั้งยังสามารถเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวหลักในเมืองพัทยา หาดจอมเทียน ก็สามารถเดินทางไปได้ไม่ไกลด้วยเลยครับ หากใครที่สนใจ อยากจะมาท่องเที่ยวชุมชนชมวิถีมะพร้าว มาปั่นจักรยานแบบนี้สามารถติดต่อมาได้ที่บ้านสวนป่าสารสกะแหวว โทร 081-801-5314 ต้องโทรมาจองก่อนนะครับ พี่ๆเขาจะได้จัดเตรียมความอร่อยไว้รอทุกคนเลยครับ